โอเค ได้อยู่นะ ถือว่ารอดอยู่นะ สวยนะ โอ้โห เป็นไงล่ะ แตกหนักหรือเปล่า โอ้โห คูณ8มา สวยนะ คูณ9เรียบร้อย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้จะมารีวิวเกมวันหยุดพักผ่อนของบาหลีนะคะ เป็นเกมของค่าย PG Slot นะ ก็จะมาลองด้วยทุนหลักร้อยก็คือทุน 600 บาทนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูเนาะ ได้หรือเสียงไม่ซีเรียสนะคะ ขอแค่มารีวิวให้ดูเด็กอายุต่ำกว่า 18 ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ ก็ใครสนใจจะลองดูก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันเนาะ ตอนนี้นะคะเรามีสูตรจาวิทแล้วก็กลุ่มโบนัสไทม์นะท่านผู้ชม ใครอยากจะรับสูตรหรืออยากจะเข้ากลุ่มก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ คือเราให้เข้าฟรีนะคะ ไม่เสียตังค์สักบาทนะคะ ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีเขาจะมีผู้ดูแลระบบจะบอกเวลาเกมแต่ละค่ายมันจะมีโบนัสแตกเนาะ ก็ถือว่าดีนะคะ ก็ได้พบปะเพื่อนฝูงเยอะแยะเลยท่านผู้ชม ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน โอเค ก็เดี๋ยวเรานะจะกดเข้าไปในเกมเลยดีกว่า มาดูกันว่าจะรอดไหม วันนี้เอาทุนมา 600 บาท เกมนี้นะคะขอเล่น bet 40 แล้วการเล่นข้างนอกนะคะ ยังไม่ซื้อเข้าไป มาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลของเกมนี้กันก่อนนะคะ เกมนี้จะมีสัญลักษณ์ free spin นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆ ตามภาพเลยเด้อพี่น้อง ก็มีตัวคูณนะเกมนี้สไลด์ข้างนะ ถ้าเราเข้าไปในรอบ feature เกมนะคะ หรือโปรเกอร์นั่นเอง ก็จะไม่มีสัญลักษณ์อักษรนะ มีแต่สัญลักษณ์รูปล้วนๆนะคะ feature เกมคือ scatter นั่นแหละ 3 ตัวขึ้นนะถึงจะได้เงินรางวัลถึงจะได้เข้าไปรอบฟรีเกม เกมนี้ซื้อ feature ได้ มาหมุนกันเลยดีกว่าเนาะ มาดูนะคะว่าจะรอดหรือเปล่า อุ้ยรอบนี้เป็นไง เฮ้ย สวยนะ โอเค ได้อยู่นะ ถือว่ารอดอยู่นะ สวยนะ โอ้โห เป็นไงล่ะ แตกหนักหรือเปล่า โอ้โห คูณ8มา สวยนะ คูณ9เรียบร้อย จะโหดไปไหนจ๊ะ จะโหดไปไหน โอ้โห คูณ11แล้ว โอ้โห ตรงนี้เต็มแผง คูณ12โอ้โห คูณ13 เอาสิท่านผู้ชมแตกโหดนะ โอ้โห คูณ14ยังไง คูณ15เอาดิ คูณ16เอาดิ คูณ17เอาดิ โอ้ย scatter ตัด เป็นไง โอ้ย396นะ ก็คูณ18ไปเลยสิจ๊ะ โอ้โห อย่างโหด ก็ใครสนใจอยากจะมาลองดูก็มาลองดูได้เด้อพี่น้องเด้อโหดจริงๆเกมบาหลีนะคะเป็นเกมของค่าย PG Slot นะใครที่อยากจะมาลองก็มาลองดูได้ไม่เสียหายนะท่านผู้ชมทุนหลักร้อยก็แตกหลักพันได้เหมือนกันนะพี่น้องนะโอ้โหระดับนี้ 7,128 บาทเลยทีเดียวก็ถือว่าโหดอยู่ ไปต่อไม่รอแล้วนะ bet ร้อยเหรอ bet ร้อยซื้อไม่ได้อะซื้อได้แค่ bet 40อะ หรือเปล่า bet 40ซื้อได้เปล่า bet 40ซื้อ 3,000 มา เรียบร้อยนะคะซื้อเข้าไปแล้ว 3,000 ไม่รู้ว่าซื้อเข้าไปเนี่ยมันจะรอดหรือเปล่าไปต่อไม่รอดแล้วนะ เอาใจช่วยด้วยก็แล้วกันนะคะ โอ้โห น้ำมะพร้าวเย็นสดชื่น ไปต่อไม่รอแล้วโอ้โหตอนนี้คูณ4มายังไงโอ้โห144คูณ4 576ตอนนี้นะเราได้ที่576บาทนะ มาดูนะว่าเราจะได้กำไร 3,000 คืนหรือเปล่าโอ้โห scatter ตัดนี้จบเลย โอ้โห96คูณ6นะท่านผู้ชม576บาทท่านผู้ชมค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะโอ้โห ดอกนี้รางวัลก้อนโต เท่าไหร่เท่าไหร่ 1,092 บาทนะคะ เอาใจช่วยด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม มาอย่างโหดมาอย่างโหด เฮ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่า จะได้ฟรีในฟรีหรือเปล่า อุ้ยเราลุ้นนะฟรีในฟรีอ่ะ โอ้โหไม่มีฟรีในฟรีนะผู้ชม 2,300อ้าวไปต่อไม่รอแล้วเด้อตอนนี้นะคะเราได้กำไรแล้วนะคะในก็รอบซื้อฟรีเกมรอบนี้นะคะถือว่าโหดอยู่ ไปต่อไปต่อ ยังไงอุ้ยตัวแพงตัวแพง มาดีมาดีมาดี มาดีอยู่ โอ้โหวาย โอเค 3,264 โอเคท่านผู้ชมอีกหนึ่งสปินที่เหลือจะเป็นยังไงมาดูกันพี่น้องเอ้ย เสียงกระหายเด้อ โอเคมาดูเงินรางวัลรวมดีกว่า 7,812 บาทนะถือว่ารอดอยู่นะเงินรางวัลรวมทุนก็ 12,500 บาทนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะไว้เจอกันท่านผู้ชมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย